Yo what's up สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนที่หล่อเท่และสวยใสทุกคนนะครับ พบกับผม Toxic Pro Player วันนี้เราอยู่กับเกม Rainbow Six Siege X นะครับ เราอยู่กับช่วงของเดินเล่นทุกด่านในเกมนี้ วันนี้เราจะไปด่านอะไรกัน งั้นเราไปพร้อมกันเลยดีกว่าปะ โอเค วันนี้ผมเลือกเป็นด่านที่มีชื่อว่า Villa นะครับ อีกด่านหนึ่งที่แรงอาจจะเจอกันบ่อย เพราะว่าผมไม่คิดว่าเขาน่าจะแบนด่านนี้นะ เพราะว่า Defender บางห้องเล่นง่าย บางห้องเล่นยากนะครับ ก็เดี๋ยวดูกันนะครับ โดยที่ด่าน villa เนี่ยมันจะมีทางเข้า 3 ทางนะครับ จุดเกิดดีกว่า พูดอย่างนี้ดีกว่า จุดเกิด 3 ทางจะมีเป็นถนนหลักนะครับ คือ Main Street นะครับ แล้วก็จะมีเป็นซากอาคารก็คือบริเวณนี้นะครับ แล้วก็น้ำพุ นะครับ คือ 3 ที่ ซึ่งแน่นอนว่ามันวิ่งถึงกันได้นะครับ ก็เดี๋ยวผมขออนุญาตเกิดซากอาคารเพราะว่าผมเกิดบ่อยนะครับ ก็ ขออนุญาตเกิดนะครับผม โอเค อย่างแรกเนี่ยเรามาดูในส่วนของกล้องเลยดีกว่าว่าด่าน villa เนี่ยมีกล้องตรงไหนกันบ้าง หรือว่ากล้องด้านนอกเนี่ยมันอยู่ตรงไหนบ้าง ก็ดูพร้อมกันเลยดีกว่า มา โอเค ตัวแรกนะครับ ตัวแรกจะอยู่ตรงนี้นะครับ อยู่ตรงซากอาคารนะ อยู่นี้นี่ วิ่งออกมานะครับ อยู่นี้นี่ ตัวที่2นะครับ เดินออกขวาไปนิดนึงนะครับ ออกขวาไปเลยนะครับ ออกขวาได้เลย เดินลงมาตรงนี้นะครับ จะเจอกับกล้อง1ตัวนะตรงนี้ นี่ ตรงบริเวณที่เป็นฮอจอดแล้วก็มีรูปปั้นนะครับ คือตรงนี้แหละเนี่ยบริเวณตรงนี้นะครับนี่ ตัวที่3 ตัวที่3จะอยู่ตรงบริเวณนี้นะครับ คือถนนใหญ่นะครับ ถ้าคุณเกิดมันจะเกิดประมาณนี้แหละ แล้วเดินออกมานะครับ เดินออกมาตรงนี้นี่เนี่ย เดี๋ยวคือเราจะเกิดตรงนี้นะนี่ หลังไอ้รถเนี่ย เดินออกมาจะเจอตรงนี้นะครับนี่ ตัวที่3ตัวที่4มีไหม ถ้ามีเนี่ยก็ไม่ควรนะครับ คือตัวที่4ไม่ควรนะครับ ไม่ควรจะมีนะครับ ขออนุญาตดูแป๊บหนึ่งนะครับ เพื่อความแน่ใจ โอเค ไม่มีละ งั้น ผมขออนุญาตเดินเข้าไปชั้น1จากหน้าประตูของมันเลยดีกว่า นี่เป็นหน้าประตูนะนี่ ขออนุญาตเดินเข้าไปในชั้น1นะว่ามีห้องอะไรกันบ้าง กลับไปดูพร้อมกันเลยดีกว่า ไป โอเค นี่คือบริเวณหน้า ทางเข้านะ จะมีทางเข้าหลักก็คือบริเวณตรงนี้ แล้วก็ทางเข้าจากหน้าต่างตรงนี้นะนี่ อยู่ตรงโซนนี้นะนี่ที่หนึ่งนะครับนี่ แต่ผมแนะนำเข้าหน้าต่าง เอ้ย แนะนำเข้าประตูหน้าดีกว่านะ มันปลอดภัยกว่านะครับ นี่ เข้ามาเราเจอกับทางเข้าหลัก ซึ่งจะมีทางแยกไป3ทาง ซ้าย ตรง ขวา ขึ้นบันไดนะครับ เราจะไปจากซ้ายก่อน แล้วก็เดี๋ยวค่อยพูดกันแล้วกัน ซ้ายคือห้องสมุดนะครับ ห้องนี้จะเป็นห้องไซส์นี่ จะมี soft wall นะครับ2อัน พื้นไม้ข้างบนชั้น2นะครับ แล้วก็จะมีห้องเล็กๆก็อีกห้องหนึ่งนะครับ ก็คือห้องของแกลเลอรี่นะครับ ห้องนี้จะเชื่อมไปกับบริเวณทาง hallway นะครับ แล้วก็ถ้าเราเดินออกมาจากแกลเลอรี่เนี่ยใช่ป่าวะแกลเลอรี่นะครับ แล้วก็เดินตรงมาเนี่ยจะเจอกับห้องนั่งเล่น ซึ่งห้องนั่งเล่นมาเชื่อมกับห้องแกลเลอรี่นะครับ ก็คือตรงบริเวณ ไออันนี้นะครับนี่ soft wall นะครับนี่ เห็นไหม แล้วห้องนั่งเล่นเนี่ย ถ้าเราเดินเลี้ยวซ้ายมาเนี่ยเราเจอกับห้องน้ำนะครับ ซึ่ง มึงไม่มีประตูเหรอวะหรือไง ไม่เป็นไรนะครับ ห้องน้ำจะมี hatch หนึ่งอัน แล้วก็ ทางเข้าจากหน้าต่างนะครับ หนึ่งที่นะครับ โอเคนะครับ ถ้าเราเดินกลับมาห้องนั่งเล่นนะครับ ห้องนั่งเล่นจะค่อนข้างจะใหญ่นะครับ แล้วก็จะมี hatch ลงไปข้างล่างหนึ่งอันนะครับ แล้วก็บริเวณนี้จะมี3แผ่นนะครับนี่ อันนี้คือ3แผ่นนะ นี่ จับไว้ แล้วก็ตรงนี้2แผ่นนะครับ ไปไหนดี โอเค เลี้ยวซ้ายก่อนแล้วกัน เลี้ยวซ้ายออกมาเนี่ยจะเจอกับห้องโถงทางเดินช่องรับแสงนะครับ น่าจะเป็น จุดพักไหมน่าใช่นะ หรือเปล่าวะ อาจจะใช่นะครับ ตรงนี้จะมีทางเข้าหนึ่งทางนะ มาจากบริเวณถนนหลักเหมือนกันนะครับ เหมือนกับทางนี้เลยนะครับ มานี้วิ่งออกมา โดดเข้ามาได้เลยนะครับ นี่ โอเค เดินออกมา <coughs> จะเจอกับโถง เอ้า เกมค้างแล้ว ไม่ โอเค เรากลับมากันนะ เมื่อกี้คือผมค้างนะครับ อันนี้คือเรากลับมาอยู่บริเวณโถงทางเดินด้านหลังนะครับ ก็คือบริเวณตรงข้างห้อง ห้องนั่งเล่นนะครับ อยู่บริเวณนี้นะครับ นี่ โอเค ทางเดินเนี่ยค่อนข้างจะยาวมากนะครับ คือดูตรงพรมแดงไว้เนี่ยโคตรยาวเลยนะครับ ด่านแม่งยาวเหี้ยๆนะครับ ก็ถ้าเราเดินมาเนี่ย เราจะเจอหลายห้องเลยครับ โดยที่ผมจะวนกลับไปห้องเมื่อกี้ก่อนนะ เพื่อให้มันค่อยๆชโลมชโลมไปนะทีละห้อง โอเค เราจะเดินกลับมาตรงจุดหน้าประตู แล้วงั้นเราเดินไปเลยดีกว่า เลี้ยวซ้ายตรงนี้นิดหนึ่งนะครับ เลี้ยวซ้ายคือไปตรงทางเดินนะครับ ก็เหมือนที่ผมบอกนะครับ คือทางเดินมันยาวแล้ว มันเชื่อมกันอยู่แล้วนะทุกที่นะครับ ถ้ามีทางเดินยาวๆนะครับ โอเค กลับมานะครับ กลับมาแล้วก็เดินต่อไปนะครับ เดินตรงไปจากห้องหน้าประตูนะครับ จะเจอกับห้องสตูดิโอศิลป์นะครับ ห้องปั้นดินเผาหรือเปล่าวะ น่าใช่นะครับ ใช่ ห้องปั้น เครื่องปั้นนะครับนี่ ห้องนี้คือทางเข้านะครับ แล้วก็จะเป็นห้อง ห้องมาดักคนนะครับ ห้องนี้จะมี hatch หนึ่งอันซึ่งเดี๋ยวไปดูกันว่าห้องชั้น2เนี่ยคือห้องอะไรนะครับ แล้วก็จะมีทางเข้าจาก barricade นะครับ มาจากบริเวณซากอาคารนะครับ โดดเข้ามาได้เลย แต่ว่าระวังโดนยิงสวนนะ ถ้าแบบเป็น rank เงี้ย แม่งดักตั้งแต่ตรงเนี้ย แล้วก็ยิงโป้งโป้งโป้งได้เลยนะเนี่ย ตายนะครับ โอเค เดินต่อมาจากห้อง ผมจะเรียกว่าห้องเครื่องปั้นดินเผาแล้วกันนะครับ ก็คือห้องของเปียโน ห้องนี้จะเป็นห้องขนาดเล็กนะครับ ที่ไม่ค่อยมีอะไรแต่ว่าจะเป็นพวก Secure Area กับ Hostage ซะส่วนใหญ่นะครับ โอเค ไม่มี hatch นะ ห้องนี้มีแต่พื้นไม้นะครับ โอเค เดินตรงมาเลี้ยวขวานิดนึงนะครับ จะเจอกับทางเดินใช่ไหม แล้วจะมี barricade ตรงนี้นะครับ มาจากบริเวณของ อันนั้นบริเวณอะไรวะ นึกก่อน ถนน ไม่รู้จำไม่ได้นะครับ คือบริเวณนั่นแหละเกิดตรงนั้นแล้วก็วิ่งมานะครับ มันจะมีทางเข้าตรงนี้นะครับ โอเค กลับมานะครับ นี่เดินมานะครับผมมาตรงนี้แล้วใช่ไหมโอเค งั้น เอาตรงไหนก่อนดีวะ เดี๋ยวนึกก่อน นี่ก่อนแล้วกัน โอเค มาจากห้อง ช่องรับแสงใช่ไหมเดินตรงมาเนี่ยออกมานะครับ เลี้ยวขวาเจอกับห้องสไตล์จีนนะครับ หรือว่าคุณจะเรียกแบบเหยียดก็ได้ อย่างห้องสไตล์เจ๊กนะครับ คุณจะเรียกแล้วแต่คุณจะเรียกนะครับ เดินมานะครับ จะมีห้องตรงนี้จะเป็นห้องเล็กๆนะครับ แล้วจะมี reinforce อันนึงแบบ มึงทำไว้ทำไมนะครับ อันเล็กก็จิ๋วเดียวนะครับ คืองงกับแม่งเหมือนกัน เดินตรงมาจะเป็นห้องครัว ห้องครัวจะเป็นห้องใหญ่นะครับ จะมี bomb นะครับ แล้วก็ถ้าเราเดินมาเนี่ยเลี้ยวขวาจะเจอกับห้องอาหารนะครับ ห้องนี้ก็เป็นห้อง site ซึ่ง รอบด้านไม้หมดเลยนะครับนี่ นี่กับไม้ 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 นี่กับไม้เป็นกับไม้หมดเลยนะครับ <laughs> และถ้าเราเดินต่อมาจากห้องอาหารเนี่ยจะเจอกับห้องอนุสรณ์นะครับ หรือว่าห้องรูปปั้นนั่นแหละ แต่ว่าเขาจะคลุมผ้าไว้นะครับ ห้องนี้จะมีห้องเล็กๆนะครับ1ห้อง ซึ่งเขาจะเรียกว่าห้องเก็บจักรยานนะครับ คือตรงนี้นะครับนี่ จะมีทางเข้า barricade นะครับ มาได้เหมือนกับตรงบริเวณนี้นะครับนี่ แต่ตรงนี้จะเป็นห้องเล็กนะครับนี่ แล้วก็ผมบอกอย่างหนึ่งคือ ถ้าเป็นเล่นโลมมิ่งใช่ไหม สามารถดักตรงนี้ได้นะครับนี่ ตรงนี้จะเป็นพื้นไม้นะ เนี่ยมันเป็นไม้นะเนี่ย จะเคาะไปดูก็ได้เนี่ย แล้วก็ยิงนะครับ เนี่ยไม้นะครับนี่ โอเค กลับมาเมื่อกี้นะครับ ตรงห้องอาหาร ห้องอาหารจะมีอีกห้องหนึ่งเล็กๆนะครับ ก็คือห้องของซักรีด ซึ่งจะมีทางเข้าจากบริเวณใกล้ๆเคียงกันนะครับ คือวิ่งมาแบบนี้มีทางเข้า3ทางครับ คือ 1 2 แล้วก็3ตรงนู้น แล้วก็ห้องซักรีดจะมีแฮช1อันนะครับ โอเค กลับมาที่ห้องของ ครัวนะครับ ห้องครัวจะมีห้องเล็กๆก็คือห้องเตรียมอาหาร หรือว่าผมจะเรียกว่าห้อง ห้องอะไรดีวะ ingredient ส่วนผสมช่างแม่งแล้วกัน ห้องเก็บอาหารนะครับ ห้องนี้จะมีแฮช1อัน แล้วก็จะมีเป็น หน้าต่างที่ต้องปีนขึ้นมานะครับ มันโดดขึ้นมาไม่ได้นะ มันต้องปีนขึ้นมาแล้วก็โดดเข้ามานะครับ แต่ก็เสี่ยงตายเหมือนกันตรงนี้ นี่ ตรงนี้คือทางขึ้นมาจากชั้นใต้ดินนะครับ แล้วก็จะมีหน้าต่างตรงนี้นะครับ คือต้องโดดเข้ามาเท่านั้นนะครับ มัน ใช่เสี่ยงตายนะครับ โอเค งั้นเราไปดูในส่วนของกล้องตัวแรกกันเลยดีกว่าว่าชั้นหนึ่งเนี่ยมีกล้องไหนบ้าง ผมวิ่งหมดแล้วนะ โอเคหมดแล้ว โอเค กล้องตัวแรกถ้าเราเข้ามาหน้าประตูใช่ไหมวิ่งมาจากหน้าประตูนะ กล้องตัวแรกคืออยู่ตรงหน้าบันไดนะครับนี่อยู่นี้ โป๊ะ ส่วนตัวที่2 ตัวที่2นะครับจะอยู่บริเวณระหว่างหน้าห้องครัวกับแถวห้องช่องรับแสงนะครับจะอยู่บริเวณนี้นะครับอยู่ตรงหออยู่ตรงนาฬิกาจำไว้นะครับนาฬิกาอยู่นี้ โอเค มันมี2ตัวนะครับกล้องตรงชั้น1นะครับ งั้นผมขอพาเดินลงไปชั้นล่างเลยดีกว่าว่าห้องชั้นล่างเนี่ยมีห้องอะไรกันบ้างงั้นไป ขออนุญาตเดินจากบันไดแดงนะตรงกลางบ้านนั่นแหละ เดินลงมานะจะเจอกับ ห้องชิมรส ใช่มันชื่อห้องชิมรสนะครับห้องนี้ มันมีทางเข้าจากใต้ดินอีกทางหนึ่งก็เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับนี่โอ้เขาทำเพิ่มเหรอวะทำไมมันกว้างจัง เฮ้ยเขาเปลี่ยนแล้วนี่หว่ามันไม่ใช่ไม้แล้วนะนี่ ตอนแรกอ่ะมันอ๋อผมมาผิดทางไม่ใช่ทางนี้ นี่นะมีทางเข้าจากทางนี้นะครับหนึ่งทางนะครับ นี่ นะครับ ห้องชิมรสเนี่ย คือผมเรียกโดยรวมข้างล่างว่าเป็นห้องเก็บไวน์แล้วกันเพราะว่าส่วนใหญ่มันก็เก็บไวน์นะครับห้องนี้มันชั้นใต้ดินทั้งชั้นเนี่ยคือวิ่งสนุกนะครับวิ่งสนุกมากนะครับตรงนี้คือโถงทางเดินไปทางโค้งนะครับ แล้วก็มันจะมีหน้าต่าง ทำไมนะครับ เหมือนกัน <laughs> ผมก็งงเหมือนกันนะครับมีทางลงมาจากบริเวณของห้อง ฝั่งหน้าห้องครัวนะครับนี่มีบันไดลงมานะนี่อยู่นี้ ลงมาได้นะครับ เดินเข้ามาตรงห้องนี้นะครับห้องทางขวาจะเจอห้องเก็บไวน์อันนี้เก็บไวน์แล้วนี่ไวน์ทั้งนั้นเลยนะครับนี่ก็ไวน์ นี่ก็ไวน์นะครับ โอเค แล้วถ้าเราเดินมาจากเมื่อกี้ใช่ไหมมาจากบริเวณนี้เนี่ย โอ้ห้องโถงมันมี hatch หนึ่งอันนะครับโอเคผมลืมบอกนะครับ ห้องนี้จะมีห้องงานเก็บศิลปะแต่เชื่อผมเถอะคุณวิ่งไปเนี่ยคุณก็เจอเองอ่ะเอาง่ายๆ ห้องเก็บศิลปะเนี่ยจะมีไม่มีอะไรมากนะมันก็เป็นไซส์ เล็กๆนะครับน่าจะ secure area มั้ง โดยที่ทางเข้าเนี่ยมันจะมีอยู่ตรงสำนักงานเก่านะครับอยู่ข้างล่างเนี่ยมันจะมีโต๊ะจำไว้นะโต๊ะตรงนี้หนึ่งตัวนะครับทางเข้าคือบริเวณรถลงรถน้ำนี่ ตรงนี้นะครับนี่ แล้วก็ทางเข้าอีกทางหนึ่งคือตรงบริเวณนี้นะครับนี่บริเวณของตรงนี้ นี่เข้าได้นะครับนี่ ลงรถมาเลี้ยวขวาเข้าได้นะครับนี่ มีแฮชหนึ่งอันนะตรงนี้ระวังนะครับ อันนี้คือบริเวณห้องเก็บเนื้อนะนี่ ห้องเก็บเนื้อนะครับ ซึ่งไอ้แฮชเนี่ย มันลงมาจากห้องเก็บเนื้อนะครับนี่ตรงนี้ โอเค ทางเข้าอีกทางหนึ่งที่ผมจะบอกก็คือตรงบริเวณนี้นะครับนี่ตรงนี้มันจะเป็น แผ่นไม้ อ้าวเขาไม่ทำได้เหรอวะเชี่ย เฮ้ยของดีนี่วะ โอเคเขาไม่ทำแล้วนะครับเขาจะเป็นทางเดินมาแล้วนะครับคือดีเหมือนกันนะครับโอเค น่าจะ หมดแล้วไหมแฮทอันนี้ก็มาจากตรงส่วนของ ห้องนั่งเล่นนะตรงนี้ห้องนั่งเล่นนะครับโอเคหมดแล้วส่วนกล้องข้างล่างเนี่ยมีตัวเดียวปะ1ตัว2ตัวน่าใช่นะถ้าผมจำไม่ผิดคือผมไม่ค่อยได้วิ่งข้างล่างบ่อยไงผมก็เลยจำบางถ้าห้องไหนผมจำอะไรไม่ได้ผมจะบอกนะว่าจำไม่ค่อยได้นะครับนี่ ก็ คงตัวเดียวเหรอมั้ง ใช่มีตัวเดียวนะครับตัวเดียวตัวโดดเลยนะครับงั้นผมขออนุญาตพาขึ้นไปชั้น2เลยว่าชั้น2ชั้นบนสุดเนี่ยมันมีห้องอะไรกันบ้างงั้นขออนุญาตไป โอเคงั้นเรามาที่โถงทางเข้าเหมือนเดิมนะครับเดินขึ้นมาเดินมาจะเจอบันไดทางขวาใช่ไหมเดินขึ้นมานะครับ จะเรียกว่าบันไดกลางนะครับตรงนี้จะเรียกว่าบันไดกลางนะครับนี่ เลี้ยวเดินขึ้นมาจะมีเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาผมขอไปซ้ายก่อนนะครับ บริเวณตรงนี้จะเรียกว่าโถงคลาสสิกแต่ผมไม่แน่ใจว่าเขาเรียกว่าอะไร 90 ป่ะ แต่ช่างมันแล้วกันนะครับ ก็เดินไปดีกว่านะครับจะมีห้องทางขวานะครับ1ห้องก็คือห้องของห้องเกมห้องนี้จะเป็นห้อง site นะครับ อันนี้เป็น reinforce นะครับ reinforce หมดเลยนะครับตรงนี้นี่โล่งหมดเลยพื้นข้างล่างเป็นไม้นะครับนี่ แล้วก็ห้องเกมจะมีห้องที่เป็นห้องเล็กก่อนจะไปอีกห้องหนึ่งนะครับก็คือห้องของห้องเก็บอาวุธนะครับห้องล่าสัตว์นะครับ จะมีปืนมีคอนสเลตด้วยนะครับนี่มีทำไมไม่รู้เหมือนกันนะครับเป็นติดทองหรือเปล่าน่าใช่ ห้องนี้จะมี reinforce หนึ่งอันแล้วจะมีรูโดนเล็กๆซึ่งผมก็ลืมพูดไปอีกแล้วรูโดนแต่ก็ช่างมาแล้วกันไปหาเองแล้วกันนะครับ <laughs> ห้องนี้เดินเข้ามาจะเป็นห้องนักบินนะครับก็ห้องนี้เป็น site หนึ่งที่ค่อนข้างจะกันยากนะก็กันดีๆนะครับห้องนี้มัน คือถ้ามันเจาะได้เนี่ยมันก็อันตรายนะครับ แล้วก็ถ้าเราเดินออกมาเนี่ยจะเจอห้องบริเวณที่เป็นห้องชี้เป็นชี้ตายนะก็คือห้องเรียนนะครับห้องนี้จะมี hatch หนึ่งอันซึ่งลงไปตรงห้องบริเวณห้องปั้นดินเผานะครับตรงนี้นะครับ ทางเข้าก็มีตรงหน้าต่างแล้วก็ตรงระเบียงนะครับ ระเบียงตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นระเบียงที่วิ่งได้เชื่อมกันได้นะครับนี่ ต้องปีนขึ้นมานะ โอเค ผมแนะนำว่าถ้าคุณเล่นด่านนี้ใช่ไหมตรงห้องนี้เนี่ยเล่น Mira นะครับให้แนะนำว่าให้ปิดตรง ฝั่งนี้นะครับฝั่งนี้เว้นฝั่งนี้ไว้ แล้วก็เจาะตรงนี้เจาะเป็น rotate นะครับ แล้วก็ให้มา ปิดฝั่งนี้นะครับเพราะว่าถ้าสมมุติว่ามันมีเอสหรือฮิบาน่าเนี่ยเจาะอยู่เนี่ย ฝั่งตรงข้ามกันเนี่ยจะสามารถยิงได้นะครับช่วยกันยิงได้เนี่ยเห็นป่ะคุณปิดตรงนี้เราสามารถยิงตรงนี้ได้โดยที่เราจะไม่โดนตรงนี้ยิงนะครับแล้วก็ถ้าเขาปิดตรงนี้เนี่ยฝั่งตรงนี้ใช่ไหมเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับว่าเป็นไง ปิดตรงนี้แล้วเราเจาะตรงนี้ไว้เนี่ยเป็นรูไว้เนี่ย เราสามารถเอ้ยมึงพังไปดิ เราสามารถยิงช่วยนักกระจกฝั่งนี้ได้นะครับนี่คือช่วยกันยิงได้นะครับไม่ว่าจะเป็นเซลมาหรือว่าจะเป็น ไอของฮิบาน่านะครับ spinning เชียร์หลังแม่งนะครับก็ยิงได้นะครับโอเคแล้วก็อีกอย่างคือผมแนะนำว่าอีก2ตัวนะครับสำหรับห้องนี้คือไมสโตรนะครับ มาวางบริเวณนี้ไว้นะครับแล้วก็วางเสร็จใช่ไหมเดินมายิง hatch ทิ้งนะครับเพราะว่าศัตรูจะทุบไม่ได้เว้นแต่ว่าจะยิงอย่างเดียวนะครับ แล้วก็เอาเยเกอร์นะครับเยเกอร์3อันเลยนะครับมาวางตรงนี้1ตัวนะครับเพราะว่ารัศมีมันจะกันรอบนี้ อีก1ตัววางตรงนี้ เผื่อกาลียิงเข้ามานะครับ1ตัวแล้วก็ตัวที่3วางชิดนี่ไม่ให้ฝั่งนี้มันเห็นนะครับ คือวางไงก็ได้ไม่ให้ศัตรูเนี่ยมันเห็นขอบไอ ADS นะครับคือวางไงก็ได้ไม่ให้มันเห็น เพื่อการกาลีมันสแปมยิง gadget นะครับ3อัน4อันนะครับยิงใส่ตรงนี้ หรือว่าตรงนี้นะครับคืออย่างแรกเนี่ยมันจะกันให้ก่อน1ตัวตรงนี้ แล้วก็มันจะยิงมาตัวที่2ใช่ไหมตัวที่2ก็กันให้แล้วก็ตัวที่3ยิงมาเผื่อมันยิงมาตรงนี้ โป๊ะมันจะ reset cooldown ทันทีนะครับมันจะ reset ได้ไวมากนะไอของ ไอ เชี่ยอะไรวะ ADS นั่นแหละโอเคเดินกลับมาที่ห้องนักบินนะครับเดินออกมานะครับจะเจอกับห้องโถงนะครับตรงนี้จะมีบริเวณบันไดขึ้นจากบันไดแดงนะครับ โอเค นี่เดินเชือกมาได้นะ ตรงนี้จะมี hatch หนึ่งอันลงไปตรงห้องน้ำข้างล่างนะครับ ห้องน้ำใช่ จะมีทางเข้าก็คือต้องปีนขึ้นมาปีนขึ้นมานะครับ นี่ปีนขึ้นมา ใช้อามารุบินขึ้นมาก็ได้นะจริงๆอ่ะแบบรีบๆบินขึ้นมานะครับ โอ้ขอโทษที โอเคมาที่โถงคลาสสิกนะครับก็เดินตรงมาเลี้ยวซ้ายจะเจอกับห้องอะไรห้อง ทางเข้าห้องโอ้แป๊บนึงทำไมมันสะอึกวะพูดเยอะเกินจนแม่งสะอึกนะครับก็ห้องนี้ห้องนี้นะคือห้องทางเข้าห้องเก็บถ้วยรางวัลนะครับ ห้องนี้จะต้องรีบต้องมี setup อะไรนิดหน่อยนะครับอย่างฟอร์แท็บแท็บแท็บฟอร์สก็ได้นะครับเพราะว่าศัตรูเนี่ยมันจะเข้าเนียนๆตรงนี้ได้นะครับนี่ปีนขึ้นมาเนี่ยแม่งเข้าอย่างนี้ได้เลยนะครับนี่ โอเค ตรงนี้ผมไม่แน่ใจว่ามันยังใช้ได้ปะคือมันสามารถยังปีนได้ไหม ขอลองหน่อยนะ ขอลองว่ามันยังใช้การปีนจากเชือกไอ้เหี้ยนี่ได้หรือเปล่า โอเคไม่ได้แต่ว่าน่าจะ ได้นะครับ คือปีนขึ้นมาแล้ววิ่งขึ้นมาตรงนี้ได้เลยนะครับคือ easy นะครับ easy เลยนะครับทำแบบผมเมื่อกี้นะทำแบบผมเมื่อกี้เลยนะครับโอเค เข้ามาตรงนี้เนี่ยจะมี soft wall ตรงนี้2แผ่นซึ่งมันไว้เจาะตีนดูนะครับถ้าในความคิดผมนะ แล้วก็ถ้าเดินเข้ามาจะเรียกว่าห้องเก็บถ้วยรางวัลแต่ว่าผมจะเรียกคอกับเพื่อว่าห้องกวางนะเพราะว่ามันมีกวางแบมบี้อยู่นี้1ตัวนะครับนี่ ห้องนี้ กันให้ดีๆนะเพราะว่ามันอันตรายนะครับแล้วก็ตรงนี้เนี่ยเขาจะใช้ทางเชื่อมนะนี่จะเป็น rotate ตรงนี้ เดินออกมาเลี้ยวขวาเจอกับอะไรห้องดาราศาสตร์นะครับจะมีห้องดาราศาสตร์ก็คือมีพวกแบบลูกโลกอะไรเงี้ยแหละ ห้องนี้จะมี hatch หนึ่งอันซึ่งลงไปตรงบริเวณ ทางลงนะครับทางลงไปในส่วนของใต้ดินนะครับ แล้วก็จะมีบันไดทางขึ้นมาจากห้องครัวนะครับใช่แล้วก็จะมีหน้าต่างนะครับ เนี่ยปีนขึ้นมานะแต่ก็ระวังโดนยิงเหมือนกันนะครับเอาฟิวเคลียร์ก่อนก็ได้นะครับก็แล้วแต่คุณจะเล่นนะครับตรงนี้ก็จะมี soft wall ซึ่งถ้าเจาะได้มันโดดเข้าได้เหมือนกันนะครับหรือเปล่าวะ ไม่แน่ใจนะครับเดี๋ยวเข้าไปดูกันนะครับ เดินต่อมาจากห้องดาราศาสตร์นะจะเป็นห้องน้ำนะครับห้องนอนห้องน้ำห้องน้ำห้องนอนใหญ่นะครับคือมึงจะเขียนให้มันงงไหมวะ ห้องนี้จะมี soft wall ตรงนี้ กี่แผ่นวะ4หรือ3นี่แหละแต่ว่าผมแนะนำว่าปิดตรงนี้ก่อนนะเพราะว่ามันเป็นหน้าต่างนะครับนี่ เนี่ยหน้าต่างปิดตรงนี้ไปเลยนะครับนี่เพื่อความปลอดภัยนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็ต้องปีนขึ้นมานะครับ ปีนขึ้นมานิดนึงแล้วก็เดินเข้ามาได้เลยนะครับเอาบริเวณนี้เนี่ยมันจะเป็นระเบียงนะนี่ระเบียงยาวเลยนะ <coughs> โอเค เดินต่อมาจะเป็นห้องนอนใหญ่นะครับซึ่งห้องนี้ก็อันตรายเพราะว่ามันมีหน้าต่างรอบทิศเลย1 2แล้วก็ ถ้าคนเจาะเข้ามาตรงนี้ได้เนี่ยก็คือนับเป็น3นะนี่ห้องเสื้อผ้าเนี่ยโอเค หมดแล้วเนาะ อ๋อเลยห้องหนึ่งนะครับ อันนี้แฮทลงไปห้องซักรีดนะครับนี่ เดี๋ยวผมจะบอกตรงนี้ให้ว่ามันมีเทคนิคอะไรนะครับ ห้องรูปปั้นนะครับห้องใกล้ๆกันก็คือห้องตรงนี้แหละติดกับห้องนอนนะครับห้องนี้ก็เป็นอีก site หนึ่งนะครับการยากนิดนึงนะครับมันโดดเข้าตรงนี้ได้นะนี่ เนี่ยคือ มันลงมาได้นะเดี๋ยวค่อยขึ้นไปดูกันว่ามีทางเข้าตรงไหนบ้างนะครับ โอเคเดินออกมา หมดแล้วใช่ไหม โอเคหมดแล้ว งั้นเรามาดูในส่วนของกล้องชั้น2เลยดีกว่าว่ามีกล้องกี่ตัวก็ไป ตัวแรกคือตรงนี้นะนี่ตรงบริเวณห้อง ทางเดินตรงนี้นะนี่คลาสสิก1ตัว ห้องกล้องตัวที่2คือบริเวณห้องดาราศาสตร์นะครับ โป๊ะหมดแล้วนะครับ ส่วนอีกเทคนิคหนึ่งที่ผมจะแนะนำก็คือการที่มันมีมุมยิงที่ใช้ได้นะก็คือ มันจะใช้ควบคู่กันได้นะก็คือห้องนี้กับห้องนอนใหญ่นะครับคือถ้าคุณเป็น Doc หรือ Rook หรือ scope ไกลๆสักตัวที่เป็น defender เนี่ยแล้ว site อยู่ตรงฝั่งตรงนู้นใช่ไหมคุณมาตรงนี้นะถ้าแบบเพื่อนมันยิงกันอยู่เนี่ย มาตรงนี้แล้วก็พยายามเคาะไม้ตรงนี้นะครับหรือว่าจะยิงให้มันเบาที่สุดนะครับแล้วก็เอี้ยวเนี่ยยิงตรงนี้เนี่ยมันเห็นหมดเลยนะเนี่ยเห็นป่ะ นี่ หรือว่าจะดักคนที่วิ่งมาจากตรงนี้ก็ได้นะนี่ เนี่ยดักได้หมดเลย โป๊ะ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 ตายนะครับ แล้วก็ ฝั่งนู้นก็สามารถดักฝั่งนี้ได้เหมือนกันนะเพราะว่ามันเป็นระเบียงเดินนะครับก็คือบริเวณนี้นะครับนี่ เนี่ยที่ผมเพาะไว้นะครับนี่คือเล็งไว้เนี่ย ยิงตรงนี้ได้นะครับคนที่มันเล่นโดนหรือว่ามันจะเข้าห้องเนี่ยยิงได้เลยแล้วก็คนจุดเกิดตรงนี้เนี่ยแม่งจะโดนยิงบ่อยนะครับวิจิลหรือตัวที่อะไรก็ตามที่มัน scope ไกลเนี่ยแม่งสอยหัวคุณแน่นอนนะครับ โป๊ะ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 ถ้าคุณไม่เร็วพอเนี่ยคุณโดนยิงนะหรือว่าจะเอาไอ อาลีบายเนี่ยเอาพิสมามาวางไว้ตรงนี้ก็ได้นะแล้วก็เคาะไอ้เหี้ยเนี่ยไว้ทีหนึ่งนะเพื่อให้มันโดนยิงนะครับ ก็ เดี๋ยวไปดูกันข้างนอกนะว่ามีทางเข้าตรงไหนบ้างก็ขออนุญาตเดินโดดออกไปเลยแล้วกันนะครับ ทางเข้าน่าจะมีทางเดียวนะครับก็คือบริเวณที่เป็น กระจกตรงนี้นะครับนี่ มันคือทางที่โดดเข้าห้องกวางกับห้องรูปปั้นนะครับ โรยตัวลงมาโดดเข้าไปเลยแต่ก็ระวังโดนยิงตายนะมันเสี่ยงชิบหายเลยนะครับ ก็หมดไปแล้วสำหรับด่าน villa นะครับสำหรับวันนี้ก็มีประมาณนี้นะครับคือถ้าผมพูดผิดประการใดหรือว่าให้ข้อมูลมั่วแบบไหนก็ขออภัยนะครับ เอาไว้ว่าแล้วเจอกันในด่านหน้าว่าจะเป็นด่านอะไรสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณแล้วก็สวัสดีครับบ๊ายบายบ๊ายบาย